ตอนนี้เรามาฮอดเฮือนเอื้อยอุไรวันละเฮือนเราอยู่เซิร์ฟพาราไดซ์งามหลาย เฮือนเอื้อยไหล
ป่า
อ่า
เอาไปป้องเดียวเพราะว่าเตือนเก็บหมูจะไปเอา
งามหลายเดินเกือบน้อย เดินเกือบน้อยอีก นี่หน้าปลอม
นั่นเข้ามาเลยเลยบ่บ่บ่ขันมาพี่วิทย์ทั้งเข้ามาพี่วิทย์บ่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 รถค่อยยังสูงรถมันไทยกันสูงคือกันยังยังเต็มยังเต็ม เข้ามาเข้ามาแล้วแล้วแล้วมือต้องเอาไปอีกเลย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 เอาไปไหนไปหลายกันเลยเดี๋ยวละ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 
แม่นตอนเราผู้เดียวโอ้ยสบาย นี่
ไปเลยติ๊ก
จะได้อะไร
โอ้ยยังไม่ได้กอดไอ้ติ๊กตัวนี้นะมา
นี่อะไร นี่อะไร
ข้อยก็เบิ่งอากาศเรียบร้อยข้อยยามมันร้อนมันหนาวอะซั่นน่ะ
จะบ่คงมาได้ใส่นี่อยู่นี่วะ
โอ้ยบอกไปซื้อได้มันเดี๋ยวหาก็ได้ซื้อบักฮุงกินนี่ล่ะ
มีหมด
เออ
ข้อยก็ได้กิน
มีหมดทุก มีหมดทุกอย่าง
เป็นไรนี่ยังงามผู้เก่างามคือเก่าเว้ย
แล้วบ่ตุ้ยบ่
จอย
น้องนุ่งมันทันจะหมดแล้วนี่นะ
ตุ้ยสิ
โอ้ยตัวนี้ก็ยังบ่ขึ้นหลายอันนี้มันกินหน่อไม้หลายเลยบ่ลงไปต้มบัก
ฮะ
ไปเมื่อไหร่อะไร
เพชรค่อยน่ะ ยังบ่ได้เก็บบักเพชรไปตำบักฮุงได้นี่
เออบอกเฮ็ดนี่แซ่บเด้อข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
โอ้ยมันมันกินข้าวปุ้นน้ำแจ่วไปซั่น
เอาแนว
กินมื้อเด้ข้าวปุ้นน้ำแจ่วให้กิน
เอาแนวเอาแนวเอาแนวขอแนวหน่อย
แม่นหยังโอ้ยปลูกจังได๋ก็บ่ขึ้น
อันนี้
เอออยู่บ้านเฮาเดี๋ยวบ่อึดอยาก
อันนี้นกมาขี้ให้แล้วนี่น่ะ
มันบ่ขึ้นนั่นแหละพวกเขาปลูกมันก็บ่
มา
มันบ่ขึ้นค่อย
ขึ้น
เอาเอาไปก้าว
ปลูกก็บ่ขึ้น ซื้อมาก็
เอ้าอยู่
เผ็ด
ตาย
อยู่เฮือนขึ้นดิ
ได้นี่น่ะ
ฮะ
เฮือนขึ้น
บัดอันอันอันนี้แม่นมันน่ะนะต้อย
มันบ่ขึ้นมันคนละพันธุ์
เออ
นกมาขี่ใส่ถังทั้งหลังแล้วก็ย้ายมานี่
คนละพัน เอาตัวแห้ง
ได้ได้สอง
เออ
เอาตัวแฮวเอาตัวแฮวมันค่อยแก่
ต้นเด้
มันแห้งแล้วไง
เออ
เอาเก็บเก็บไปได้กินกับหม่ำเก็บไปกินกับหม่ำ
ไล่ๆแล้วบ่เค็ม
ฮะเฮ็ดมัมกินอีก
โอ้ยหม่ำอัน
โอ้ยสุดยอด
อันนี้นี่
ซุป
แล้วไอ้ไรเห็ดนะ
คุยกับปีแล้วกินกับอันนา
เอาเอาตัวแห้งเอาตัวแห้งเลย
เออแต่ว่าเจ้าสิกินได้เท่าไหร่
พอละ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 
ฮะฮะ
เจ้าสิกินได้เท่าบ่
โอ้มันกินเผ็ดอันนี้น่ะ
นี่หว่ามันกินเผ็ด
โอ้ย
โอ้ย
พวกนี้มันลิ้นด้านเลยติเอ้
มันกินเผ็ดมัน
อันเก็บ
เอ้ลี
มานี่
หน่อยเอาเอาตัว
เอาไว้
อ่อนๆเนี่ยมันยังบ่เผ็ดหลายไปกินกับ
พวกนี้หนามัน
ลิ้นดัง
กับสมผักกาดนี่กูได้มื้อนี้น่ะ
บ่ด้านอย่างเดียวลิ้น
โอ้ยจะไปส่งผักกาด
โอ้ยเฮ็ดตั้งสองสามมื้อนี้ได้เก็บเอาอยู่นี่ละสวนนะ
พอแล้วมั้ง พอแล้วบ่
พอแล้วไอ้ไรพอแล้วอันนี้ขอเอาห้าหน่วย
ไปเส้นตำหงบ่ค่อยจะกินบ่เฮ็ดปานใดเดี๋ยวนี้
อันนี้เอาตัวแห้งเลย
พอแล้ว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 
ไปเข้ามาลูกหลาน
อืมเอาเอาตัว
อ่ะนี่
ไป
แห้งเลย
นะต้อย
อันนี้ผัวเอื้อยไล
มันเป็นนี่ติ๊กนี่น่ะต้มปลาไปเรื่อยๆน่ะ
ไส
อยู่จะแม่นโอ้
ตา
ขึ้นฮอดโอ้น่ะจะแม่นมายามบ่ต้นบักฮุงกันอะต้นนั้นบ่ได้ตัดมันเห็นบ่มันมัน
ยขึ้นฮอด หัวสิไข่ฮะอีเพิ่น
ธรรมดาตัดแล้วเข้า
สมพอดี
สมพอดีเอาไปปลูกบ่
ข้อยข้อยปลูกได้หลายๆ แล้วมันแกนมันนี่น่ะเอาไปปลูกมันบ่ขึ้นเอื้อยไล
เอ้ย มันหล่นเอง อันนี้ก็เอออะไรก็บ่เคยลอง
วะ
แต่ว่าอะมันหล่นลงแล้วก็ขึ้นมาได้นี่
จะเอาไปใส่แกงอะ
เออเพิ่นน่ะตัดให้เขาเจ้าเป็นคุ้มมันละ
หรือว่าเจ้าเฮ็ดแยม
ติ๊กมา say hello ก่อน
โอ้ยเอาให้เขาเจ้าบ่เคยกิน
ฮะ
ไปติ๊ก
ไอ้ติ๊กติ๊ก you haven't been
อันนี้ไอ้เขย Hello how are you
that's another sister
How are you?
ไป
Very good thank you
ไปไปเข้ามาไหนเข้ามาไหน
Number one, number two,
Yeah.
number three in USA. I'm number four, and that's number five. You have five
Right.
I,
sisters.
Wow.
you you met all of them anywhere in the uh, the
That's number six
Yeah, but that's a long time.
restaurant. This this is number six.
<laughs> number number one big
More than 10 year
One, one
one
ได้อะไร
A, one B.
One A one B.
More than 10 year
Oh, there's oh more.
No.
No no no.
Malisa did you say hello ไป let's go inside ฮะ
บ่บ่เนาะ เนาะบ่ต้องให้
In you go.
ฮะ
เข้าหลังบ้านเด้แม่เข้ามาหลังบ้าน
ไปย่าง เข้าไป
We go this way.
ฮะ
Can we go this way?
โอ้ย
Oh, don't go up. The door's open down there. You can see round there. No, you don't have to do that.
Okay.
No, really, it's fine. All right.
It's mean
We went we went fishing last night.
You did?
Yeah,
Where?
near near the hotel. Uh, along the um,
อันนี้เห็นอะไร
we stay in a Trilogy apartment uh, in Circle Village.
แล้ว
Yeah, that's where we fish.
มีเด้มีเด้
นี่หลังบ้านเรามันติดกับอันน่ะคลองน้ำ
ต้องแรงแล้วไปมาเด้อคืนนี้มาแล้วพอจะไปเที่ยวมาแล้วก็ยามไป
Thirty. โอ้ปลาพวกนี้มันลอยอยู่
โอ้ยป่าไว้เห็นป่าปะ
ไอ้อันนั้นคันมือแท้
เด้ปลาบักละลายเด้ติง
ปลาบักหลายๆ
บริมแล้วนั่นน่ะ
โอ้มือ
เลี้ยงบ่
มัน
มาปะ
คันจะสิตึกจะ
เจ้าเลี้ยงบ่
เลี้ยงมันทุกมื้อคันตึกหันต้องตึกพุ่นอันนั้น
เราเอาอันนี้ให้มันกินนี่นะ
โยนไปไกลๆพุ่นเนาะ
ตึกตึกลุมพุ่นเพราะว่ามันเลิกแล้วมันมีป่า flathead มีเบิดทุกป่า
โอ้มี flathead อีก
อันนี้ปลา
โอ้
ว้าว
โอ้ my god
โอ้ย
ได้เกลือมันตัวค่ะ
ไอ้นั่นเราบ่ไปแล้ว
I like I like uh, every day fish.
สันน่ะ
ฮะ
ฮะ
You feed them every day?
เย้
หนา sometime
Sometime
เอ้ย
โอ้ยมันมันมันกินบัก
บักเขาจี้
มันกินข้าวจี่เสยอันนั้น
อันนี้มัน bream อะไร
ตอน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 หน้ามันท่วมนี่ก็ไปนั้นไปโยนเดินมาวิดีโอเอาคนแบบป้า
ว่าบักหลายเอ้ยปะเออ
ปลา bream จ้ะ
ปลาบริมคันจะตึกจะตึกน้ำเลิกพุ่น
ว้าว
เฮ้ยมาต่อย
เพราะมันจะมีเบิร์ด flathead มีเบิร์ดทุกป่านะ
แต่ไล่เราบ่ให้ตึกอีกแล้วในป่าเราให้โยน
บ่บ่บ่
เอาไปซื้อพูด
ไปพุ่น
มันมันบ่กินของเจ้าอยู่นี่น่ะมันบ่กินเออ
มันกินข้าวจี่แล้ว
มันไปกินอยู่ลุม
ไอ้นั่นเราว่าพวกเจ้าไปซะค่อยสิอยู่
พวกเจ้าภาษาคือสิแล่นกลับไปเอาอันน่ะ
จะไปยังบ่เอาคันเบ็ดมานำ
คันเบ็ด
โอ้ยข่อยสิเอามาเนี่ยไอ้ติงว่าบ่ให้เอามาว่ามาเนี่ยอะไรแล้วก็จะเต้นขึ้นรถโลดว่าซั่นเด้ไปโลด
No, we go straight away.
ไปจับเบ็ดมาสองหลังก็แห้งละ
เอองามงามงาม อยู่แบบนี้สุขภาพดีขนาดเลยอะไร ฮะ
Uncle
Yeah.
อยู่แบบนี้สุขภาพดีขนาดเลย
Want to see fish?
โอ้ย
You know,
เฮ็ดให้ข่อยอยากมาอยู่นี่ละเด้ออะไรเด้อข่อยอยากมาอยู่นี่ละเด้อ
เออน่าอยู่ อะไร
Let's see fish.
มาแม่บอกเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราย้านความสูง
try to cook you will come to live in your
Plenty of fish. Can you see from here?
มันหนีเออตาย
See from here?
ตา
Okay, you sit down then.
ย
Sit down. Take a seat.
อันนี้มันนำลงมานี่
Yeah, sure.
Yeah,
Yeah.
ซื้อซื้อ
น้ำลง
โอ้แล้วเอาอีปูนเอาจัง
ว่าแล้วว่าน้ำลง
โอ้บ่แพงดอก
ไดนี่
หืมแต่เมนทับแล้วก็ถิ่มกันเลยติง
ล้านปลายนี่ล่ะ
อ่า
เมนทับ แล้วก็ถิ่มลงกันเลย
ล้าน
เกือบสองล้านเนาะ
สามบ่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 
ตอนเจ้าซื้อมันยังโอเคอยู่เดี๋ยวนี้ประมาณ
โอ้ตอนนี้ว่ามัน
Not an up to like a
I saw number 33.
ห้าล้านได้แล้ววะนี่
They just sold it.
1.5,
Which one?
Number
1.8.
บอกบอกเจ้มาซื้อไง
33.
33.
แล้วเขาสิมายาม
Yeah, before we drove
แล้ว
จังว่าแหละได้มันมาจาก
here, we saw I
Oh, yeah,
หาอะไร
saw it.
แต่ว่าน่ะก็ที่ว่าอย่างอัน
33 or 38.
เดี๋ยวนี้บ่แม่นห้าล้านแล้ววะอะไร
ซื้อ ใกล้นี่หรือว่าเอาอยู่มันข้างมัน
I think
Yeah, there's a
ก็งามคือกัน
33.
few recently.
ถ้าเอาตัวนี้นี่ก็
Yeah?
โอ้ได้ใกล้ๆ กัน
That's the single level
ใกล้ใกล้ๆมัน
โอ
one.
ขายอยู่นี่นะ
้
Yeah.
จะเอาเอาเอาเบื้องนี้ได้เอาเบื้องนั้น
อีเตี้ยขายขายเฮือนเจ้าซะเตี้ย ขายแวดพิมพ์พ่อมาเอาอยู่นี่ไว้
มาแม่
ขายแวสพิมโบอีมีมันสิยอมใช่ปะ
1.2,
เป็นอย่างก็ไม่มีละบ่นั่นน่ะเจ้าก็มา
ฮะ
1.3
อะไรห้าล้านนี่มันสิได้อยู่วะตอนนี้
บ่ฮอดบ่ฮอดน่าจะไล่นี่คันขายก็ได้แต่ประมาณล้านห้าล้านหกซื่อๆบ่แพงอ่ะ
บ่ฮอดวะ ล้านหาล้านหกว่าขายฮาริตันภาคมา
single level one, that's the main road though.
หมอ
ติ๊กขายของเจ้าไว้
บ่คันคันคันล้านไปโอเคอยู่ เด้
There's one down there
ไป มันขึ้นเดี๋ยวนี้นะ
อ่ะมันขึ้น
ล้านล้านสองล้านสามเนี่ยยังได้
บ่ต้อยนะอันนั้นนะมาซื้อได้นะ
the showing
เขาเงินหลายคนมาซื้อไว้เป็น holiday house ตัวบอกเขาจะไป
หันแหละ
clean เลยจ้างคนไป clean ให้อีก
เอาเป็นเอื้อยใหญ่เลยก็ต้องดูแลน้องละเนาะ
ลานไปเราไว้อยู่เด้
But that's on main road, but that's
วิชาเลย
It's on the main
สี่คน
road.
but that's no
Quite surprised.
สี่คนแล้วก็ไว้ ได้
yeah, no river no no river.
ไหว
มาอยู่นี่ข่อยคือสิอายุยืนอยู่ว่ะ
They can see the water from
จอด
from their backyard.
เออ มันเป็น
ถึงเรือลำหนึ่งเลยนะ
เป็นก็จะเอาขึ้นเนี่ยนะ
มีอันนั้นขึ้น
โฟมเม่นแห้งแล้วมันบ่เป็นไฟบ่เป็น
เอาซ้ำลำนี่ก็ได้นะเนาะ
อันนี้เขามาเฮ็ดเองนะนี่ติ้ง
หืม
เขาซื้อแล้วเขามาเฮ็ดเองเบิดได้นี่นะ
เออ เขาเห็นอยู่ตอนเจ้าแปลงเจ้าเอาเอาลงหั่นน่ะ
เออ
เองนี่ค่อยๆก็เดี๋ยวนี้
เออ
บ่มีแต่สิเอานี่ไปตัดเลยเอาไม่ตัดไปตัดเอาดู
พุ่นน่ะปลูกดอกสวนส้มอีก
เอาคงขูดเอาไปขูดเอาอยู่แต่ขูดอยู่นี่ก็ได้ยังไป
พูดให้
อันอันเจ้าเอาเอา
เออ
ลูกนี่เสียนั่นอันใส่ขี้มินหรือบอกมาพริกมันยามันบ่มีไผกินสกินมันดอกบ่มีไผกิน
บ่ขี้มิ่งเขาก็บ่สนใจปานใดดอกพวกนั้นน่ะ
อันอันนี้เฮือนเฮือนนั่น deep fry แถวนี้นะ
อุ๊ยดี
ไม่
เลย
โอ้ยเพิ่นเพิ่นเตรียมให้เบิดสุอัน
เมื่อรถไปส่งอยู่ในเมือง
มันจนมันจนบุ้ยวันที่เข้าแล้วขอว่าเซาบ่ต้องเป็นหมอมันนี่ อันนี้เฮ็ดตั้งแต่เริ่มพูดดอกเริ่มมา
อะไรน้ำน้ำขึ้น
อันนี้ก็เฮ็ดเองนี่
ซี่นี่แหละคักนะ
ขึ้นหมดแบบนี้ค่ะ
ฮะ
กันน้ำขึ้นมาขึ้นมา
ฮอดเลเวลมันก็หาละบ่อนขี้ดินนั่นน่ะ
พอที่เห็นเอาเลยมา
มันมันบ่ มันท่วมแต่บนดินจีน้อยหนึงคันมันคาย
About 18 months ago, I was in Sydney and I
อันนั้นน่ะคิงไทยก็มันขึ้นมาแต่ บนดินจีละเรืออยู่สวน
got a cab from the airport.
ลุมละหน่อยหนึงคำนั้นคิงไทยขึ้น
Oh, we drive back to the airport, that's right.
สุดละ
And
บ่ขึ้นมาพี่ยัก เถอะ
the um,
เป็นตามาอยู่เนาะงาม
มัน มีเวลาเสียนะ
He wants to come here.
Well, he's, he's
เอากะจีไปนำไปติ๊ก
ฮะพูดตัวน้ำอะไร
จี
Come here to
แม่นว่า
อ่าฮะ
I'm sure she can feed.
ว้าวคุณน่ะป่านะ เป็นหยังมันบ่กินมามันอิ่มแล้วหวะ
บ่คันเห็นอยู่ไกลแล้วมันบ่มาว่าซั่นมันย้าน
เอ้า
ลองมึงเด้อ
เออโอ้ยเฮ็ดน้อยๆแม่
There's a big one coming.
มันหนีละ
เออ มันบ่มาอีหลีเห็นคนแล้วมันบ่มา
บ่จะเฮ็ดน้อย too big
They coming. มันมันซ้อมอยู่มันเหลียวเห็นเฮาเสยเนาะเก่งเนาะ
อืม ติ๊กบ่วิ่งมันก็บ่มามันบ่กล้ามา
ปลายังปลาไป
ฮะ มีหอยวะนี่นะ ต้องมีหอยแน่นอนเลยนี่เด้ๆๆๆไปละไปละไปละงามหลายเฮือนอะไรงามหลาย
ฉลาดเว้ย Clever
งามหลาย
ไปว่ามันย้านคน
มันเห็นเฮาอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งจั่งซี้ก็คือธรรมดา เนาะ เอ้า คือมายืนทางนี้มันแง่งแน่น่ะยืนอยู่เบื้องนั้นแน่
ไปนู่นแหละไม่ได้ยืนเนี่ยยืนนี่ไปนู่น
เอ้ย
คน
แง่อีกงงตัวนั้นว่ะเอ้านั่ง
โลด
เฮ้ย อันจับอยู่หั้นบ่แม่น oyster วะหั้น oyster เด้
Oyster oyster เบิด
เออ เจ้าคิดว่ามันมีหอยอันน่ะปิ๊ปี้บ่
อ่ะไปไปการนั้น
พี่บ่มีดอกพี่มันอยู่หาดทราย
still high up.